อ่ะอ่ะอ่ะก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่จะชมคลิปเนี่ยอย่าลืมนะครับ ผมขอฝากแฟนเพจไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ย ฝากกดไลค์นะฮะ แล้วก็กดติดตามเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะ เพื่อจะได้ติดตามรับชม live stream เกมจากในแฟนเพจของผมได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆท่านพวกผม DelZine นะฮะ ในวันนี้แล้วก็กลับอยู่กับเกม Kirby Nightmare in Dreamland มาเรามาย้อนยุคเล่นเกมในเวอร์ชั่นเก่าๆกันบ้างนะฮะ มาอย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้พี่เนี่ยกลับมาเล่นเกม Kirby ได้ใช่ไหมฮะ สาเหตุที่พี่เล่นเกมนี้ก็เพราะว่ามันสามารถอัดได้ใน Emulator ของ Game Boy นะฮะ ซึ่งสำหรับเกมอย่างอื่นอย่างระหว่าง ทรี ดี เอส หรือว่า ดี เอส ยังไงก็ตามนะฮะ มันไม่สามารถบันทึกได้แบบง่ายอ่ะ มันไม่ง่ายเหมือนใช้ Emulator แบบ Game Boy นะ ซึ่งผมก็สามารถทำได้แค่นี้แหละฮะ เอาไอ้นี้ไปก่อนละกัน ผมจะมาเล่นธรรมดาเลยละกันฮะ Start เกม ไปเลเวลหนึ่งเราอยู่กับ Vegetable Valley หุบเขาผักน้อยนั่นเองนะฮะ เย้ มาแล้ว Kirby จังจำกันได้ไหมฮะ ไปเลยดีกว่าอ่าโลกแห่งสวยงาม ที่นี่มีอะไร แปลงร่าง ใช้ beam beam โอ้ <laughs> อะไรวะ ฮะ เฮ้ย นี่แน่อย่า อย่าทำอะไร อย่าทำอะไรพี่ นะ พี่มี beam นี่แน่ ซึ่งเกมในภาค Nightmare in Dreamland ฮะ มันก็ บอกได้เลยว่ามันโคตรง่ายเลยครับ นะ ง่ายกว่าทุกภาคก่อนที่พี่เคยเล่นเลย <laughs> เพราะมันเป็นภาคเหมือนจุดเริ่มต้นน่ะ นะ จุดเริ่มต้นของเกมเด็กน้อยอ่ะ แหม เกมเด็กน้อยนี่มันเหมาะกับพี่จริงๆเลยนะ นะ นี่แน่เอาไปเลย ตีครั้งเดียวก็ตายฮะ อ๋อ มาแล้ว นี่ นี่ นี่แน่พังให้หมด พังให้หมด มา บีมเหรอ บีมสู้ สู้ นี่แน่ หมุนเข้าไปฮะ เก็บโตเมโต้พ่นแสง พ่นแสงนี่ ฮะ จะเออ โถยแปลงร่างเลยฮะ เห็นไหมเออผมไม่เก็บแล้ว นี่เลย แป๊บเดียวก็ถึงแล้วฮะ จุดเริ่มต้น เออ ไม่ใช่จุดเริ่มต้นนี่จุดสิ้นสุดไม่ถึงเลขหนึ่ง ตื้อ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 เย่ได้ห้าพันฮะ เนาะเนาะห้าพันนะในภาคนี้นะฮะ ก็จะมีมินิเกมของแต่ละด่านเนี่ยมาให้เล่นด้วยนะเข้าไปเลย นี่คือเกมตบระเบิดด้วยกระทะนะฮะ มาตบด้วยพับจีเนี่ย กระทะพับจี เตะเข้าไป ตบเข้าไปนั่นแหละ พี่เขียวตบให้พี่แดงฮะ อ่า ตบคืนให้พี่เหลือง พี่เขียวกำลังงงฮะ โอ้ยตบให้เหลืองต่อว้า บอมบอมลงกลายเป็นใครไม่รู้ฮะเข้ามาตบคืนมาพี่แดงตบให้พี่เขียวฮะพี่เขียวตบให้พี่ฟ้าพี่ฟ้าตบให้ผมผมก็ตบคืนนะนี่แน่ตบแบบย้อยฮะนะผมจะเตะ ผมจะตบแบบสวยๆเลยนี่แน่เออวางบอมใส่เพื่อน <laughs> เรียบร้อยฮะพี่แดงตายแล้วเหลือสีเขียวกับผมนะฮะ มาแกนี่แน่มาส่งมาแกต้องตาย โอ้โหพี่เขียวโคตรเก่งอะแหมนี่นักแบดมินตันมาเองหรือเปล่าฮะย่าย่า ดาวครับเพื่อนดาว เรียบร้อยผมชนะเป็นที่หนึ่งง่ายไหมโคตรง่ายอ่ะได้มาสามชีวิตฟรีๆเลย เย้อ้าวปิดประตูใส่หน้าเลยเหรอฮะ มาฮะไปกันต่อในเลเวลสองอ่าอุ้ยเจ้าอุ้ยไอเห็ดไอเห็ดโอ้กินได้แต่หัวฮะตัวไม่มา กระโดดอุ้ยคัตเตอร์ แปลงร่างเป็นคัตเตอร์แล้วฮะว้าวขึ้นดาวดีกว่าโอ้ โห แว้นมาฮะอุ้ยร่างไม้กวาดนี่ภาคนี้เราไม่สามารถเป็นร่างไม้กวาดได้นะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่า มาแล้วเจอบอสฮะบอสเจ้าระเบิดนั่นเองนี่นี่ปารัวๆหูวางบอมเหรอฮะเป็นโจรก่อการร้ายวางบอมเหรอฮะนี่แน่เรียบร้อยฮะเราถอดร่างเลยอ่าเราจะเอาร่างบอมมาแทนนะฮะแปลงร่างเอ้า เป็นร่างแคสหรอกเหรอโอ้ผมลืมเลยเป็นร่างแคสฮะ คลชเย้ อุ้ยได้เวลาปล่อยระเบิดขับบอม บิ๊กแบงเรียบร้อยถึงก็ตายเลยฮะนะนี่ขอหน่อยนี่เออมีพลังเลยขอร่างบีมก็ได้นะฮะนี่แน่กอร์ดอนนี่แน่โอ้ยทำอะไรไม่ได้แล้วฮะมีแอปเปิลอยู่นี่เอ้าตบแอปเปิลตายไปแล้วฮะโถ เสียเลยเฮ้ยสปาร์กอย่าช็อตไฟฟ้าหน่อยนะใช้ร่างสปาร์กนะฮะมานี่โอ้แปลงร่างสองอันเลยเอ้าเราได้ร่างบีมาโถเอ้ยเก็บ tomato ฮะ วิ่ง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 ที่นี่มันง่ายเกินไป เข้ามาเลยฮะนี่ไงฮะร่างไม้กวาดผมจะแสดงให้ดูว่าเราไม่สามารถเป็นร่างไม้กวาดได้นะฮะ cleaning ตัว หายไปไหนอะฮะวิ่งแปลงร่างเป็นเห็ดแปลงร่างเป็นเห็ดไม่กินแล้วฮะเอ้ยร่างดาบเอาร่างดาบมาร่างโซดเรียบร้อยฮะขึ้นสู่ประตูแห่งจุดจบ เย่ต้องได้ที่หนึ่งแล้วล่ะวู้ โอ้โหสบายฮะ เรียบร้อยแหมขึ้นได้ที่หนึ่งแบบง่ายดายได้หนึ่งอัพด้วย เย่ได้หนึ่งชีวิตมาฟรีๆอีกแล้วครับท่าน อ่าเปิดประตูหลังที่สามอ่าเราจะได้เจอบอสตอนไหนเนี่ย มาฮะโอ้โหเพลงนี่น่าฟังจังเลยโคตรชอบเลยฮะ คิดถึงเพลงเก่าๆก็กลับมาเล่นในภาคเก่าๆสิฮะนะแหมผมว่าเพลงภาคเก่าๆเนี่ยเพราะสุดแล้วมั้งภาคใหม่ๆนี่ผมผมว่ามันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่อะนะ อ่าอู้อู้ลั่น Burning อ่ะ Burning ใส่แว่นนะอ่าเรามาแง้นกันดีกว่า โอ้โห มือใหม่หัดแง้นแง้นงี้มาหมุนหมุนหมุนไปมาพุ่งเข้าไปฮะพุ่งเข้าไปโอ้อุกกาบาตแย่แย่มา speedrun ดีกว่าฮะย่ออืออือพุ่งพุ่งเข้าไปโอ้โหโดนฌาปนกิจ โอ้ยแก โอ้ยได้กินทั้งคู่เลยฮะมาเราได้ร่างไฟเฮ้ยจ้าโอ้จะโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลา นี่เลยกินกบเจ้าปลามันทำร่างผมหายไปแล้วฮะพังแบบนี้มันพังชะมัดมากินร่างไฟครับไฟเออ ทำไมมันไม่โดนไฟวะ อันนี้ฮะนี่พ่นไฟไปพ่นไฟโอ้ร่าง Burning ผมผมจะตายผมกำลังจะตายฮะ มากินไปหมดกินมั่วไปหมดเลยฮะนี่เอ้ยตัวไม่โตอยู่ด้านล่างนี่โอ้เราต้องรีบเราต้องรีบเก็บฮะโอ้โหโอ้โหอย่าอย่าเจ้าไฟเจ้าไฟเฮ้ยเจ้าโอ้โหโดนดักหน้าครับไม่ได้แดกผมหรอกนะอ่า ไปฮะเข้าประตูสู่จุดจบแล้วขึ้นแท่นที่หนึ่งไปเลย แหมมีง่ายกว่านี้ไหมอะฮะมีมากกว่าที่หนึ่งไหม แหมผมก็อวดเก่งไปเรื่อย <laughs> เย้ ได้ไปอีกหนึ่งชีวิตฮะ เรียบร้อยอู้ตรงนี้คืออะไรฮะไหนเข้าไปดูซิ museum ตัวนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นั่นเองฮะ เราสามารถเก็บ ability ได้ฟรีเลยฮะอ่าเป็นพิพิธภัณฑ์ ability ของเรานั่นเองมาออกไปประตูที่สี่ฮะเย่ โอ้โอ้โอ้จะโอ้โอ้โหผมนี่รีบไปไหนเนี่ยอู้เอารางดาบคืนมา มาไม่น่ารีบงั้นไปไหนเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งเจ้าอุ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูอย่าอย่ามิสเตอร์ฟอร์ตี้ใช่ไหมอ่าจำชื่อได้นะแปลงร่างฮะเป็นร่างฟีดนี่ ใน Amazing Mirror ไม่มีร่างฟีดนะฮะในหนูน้อยชุดเอสกิโมเนี่ย มาเราจะแช่แข็งทุกคนเห็นใครก็จะแข็งนะนะพวกนายเห็นฉันก็จะแข็งกันให้หมดจงแข็งไว้โอ้โอ้โหโดนจนอีกแกเฮ้ยเฮ้ยยาคูยาคูนี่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 นะมาเอาน้ำแข็งไปกินเอาเอาน้ำแข็งไปกินนี่แน่นี่แน่ไปตรงนี้มีทางลับไหมฮะ อ่าภาคนี้มันมีทางลับเยอะนะฮะ ไปเข้าไปดีกว่าหุยลังหนาม หุยลังหนามผมก็อยากได้อะเอาเอาหรือจะกินให้หมดฮะเจออะไรกินให้หมดนิดเดิลนั่นเองเย่ลังหนามฮะนี่แน่นี่เออโดนโดนหนามแอน โดนหนามแทนซะแล้วฮะอย่าอย่า ไม่ ต้องขอวิ่งกลับไปเอาร่างหนามก่อนไหนบอกเป็นเกมง่ายที่สุดไงฮะแปลงร่างร่างหนามนี่แน่เออให้มันโดนแทงแทงตายแทงตายเออ จะตายแล้วฮะแบบผมจะตายแล้ว <laughs> ผมจะตายแล้วไม่ผมจะไม่ยอมขอ candy หน่อยได้ไหม นี่ครับพูดถึงก็มาเลยไปแล้วฮะแหวนไปแล้วได้เวลาแหวนแหวนแหวนแหน่ น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิตโอ้โหดีเยี่ยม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 เดี๋ยวละฮะย่อขึ้นแท่นสู่ที่หนึ่งโอ้ยเกือบไม่ได้ อ่ะเกือบไม่ได้ซะแล้วเสอ่าผมละอย่างชอบเลยเกมเนี้ย เรียบร้อยดืดตืดเย่ ได้เป็นหนึ่งชีวิตฮะ ปึ๊สปักธงเข้าไป ฮ่าขึ้นรูปเด้ๆแบบนี้แสดงว่าเราถึงด่านบอสแล้วนะฮะนะเป็นการถึงด่านบอสที่ไวมากเลยนะฮะมาเข้าไปเลยดีกว่าแบบไม่รีรอ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วฮะบอสตัวแรกที่เราเจอกันประจำฮะนี่เลยนี่ปักหนามรอก็เอ้ยอ่ะอีโอโอ เรียบร้อยแหม่ง่ายมันง่ายมันง่ายมันง่ายเก็บ Star Lost ดีกว่านะฮะ มามาเต้นกันก่อนฮะ ตืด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 ชนะแบบโอ้โหเลือดชีวิตเหลือหนึ่งด้วยแหมเก่งจริงๆโอเคเรามาเข้าสู่เลเวลสองแล้วฮะ Ice Cream Island ไม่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  โอเคสำหรับในด่านต่อไปนี่ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมผมจะมาเล่นในทีละด่านทีละเลเวลก็แล้วกันนะฮะถ้าใครชอบคลิปผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับนี่อ่ะ